ฮัลโหล สวัสดี วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าย้ายประเทศดีไหม ย้ายมาอยู่มาเก๊า เดี๋ยวจะมาพูดข้อดีข้อเสีย ไม่เรียกว่าข้อเสียดีกว่า เรียกว่าจุดทำใจแล้วกัน พูดตามพี่มิ โอเค เอาเป็นว่า จะมาให้ดูแบบรวมๆนะ สภาพแวดล้อม แบบว่า พูดกลางๆอะ ถ้ามาอยู่ที่นี่จะมีแบบข้อดีอะไรบ้าง แล้วก็จุดทำใจอะไรบ้าง แต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงเจาะลึกที่แบบถ้าเราต้องใช้ชีวิตจริงๆ เพราะว่าถ้าแบบใช้ชีวิตจริงๆ อย่างเช่นว่าการเช่าบ้าน การแบบซื้อของทำอาหารอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่พีซ ในช่อง Thai Chef Inter ก็พี่พีชเขาเคยเป็นทำงานเชฟอยู่ที่มาเก๊านี้มาหลายปี ก็ไปสัมภาษณ์คนที่ใช้ชีวิตแบบว่าอย่างคนแบบ ประหนึ่งว่าเป็นคนพลเมืองที่นี่เลยดีกว่า อย่างเราเป็นแบบลูกจ้างชั่วคราว แล้วเขาก็มีที่อยู่อาศัยให้ไง เราก็ไม่สามารถพูดเจาะลึก ไปถึงตรงนั้นได้ แต่เราจะพูดถึงภาพรวมได้ว่าข้อดีที่เราชอบมีอะไรบ้าง ไปฟังกัน อย่างแรกเราพูดถึงที่นี่นะ มีฐานเงินเดือนสูง คือฐานเงินเดือนเนี่ย คือทุกคนสามารถซื้อของแบรนด์เนมได้ในฐานเงินเดือนนี้ เราจะมาพูดถึงข้อดีที่นี่ ที่นี่นะ ให้ความรู้สึกถึงความหรูหรา ถึงความเจริญรุ่งเรือง ถึงความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าที่นี่มีทะเล มีภูเขา มีแม่น้ำ มีต้นไม้ มีแบบธรรมชาติ เรารู้สึกมันมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเว้ย แล้วก็แบบมีลมพัดตลอด มีอากาศครบ มีแบบมีร้อน มีฝน มีหนาว คือร้อนก็คือร้อนแบบชัดอะ ฝนก็ฝนแบบว่าพายุแรงเลย หนาวก็คือแบบหนาวจริงๆแบบบางครั้งก็ตัวเลของศาเดียวอะ แบบหมายถึงว่าตัวเลขเดียวอะ แล้วก็มีทั้งความแบบความล้ำสมัย ความแบบเจริญ ทางด้านแบบว่าสิ่งก่อสร้างอะ แล้วมันก็ยังคงความแบบ ความเป็นเก่าแก่ถึงแบบความเป็นอารยธรรมแบบความจีน คือมันมีแบบทั้งสองอย่างในที่เดียวกันอะ ข้อดีมันก็มีที่ว่า มันทำงานแบบ7ชั่วโมงมันแล้วแต่ที่นะ แต่ที่กาแล็กซี่ที่เราทำอะ คือมันจะทำ7ชั่วโมง แล้วก็กินข้าวอีก1ชั่วโมง เป็น8ชั่วโมง แล้วก็ มีรถรับส่งพนักงานให้ คือไม่ว่าจะเป็นแบบคนชาติไหนหรือคนพื้นที่อย่างเงี้ย ในแต่ละโรงแรมเขาก็จะมีรถรับส่งพนักงานให้ ที่นี่รถไม่ค่อยติด คือถ้าเกิดติดนะ ไม่เกิน5นาที แล้วก็การเดินทางสะดวกถึงแม้แบบมันเป็นเมืองเล็กเว้ย แต่ว่ามันมีทุกอย่างจริง มีอาหารไทย อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหาร แขก มันมีครบอะ แล้วก็ร้านอาหารไทยมีเยอะมาก ค่าครองชีพที่นี่เรามองว่าแพงกว่าไทยนิดนึง แบบ มากสุดก็ประมาณเท่าหนึ่ง ประมาณนี้เท่าที่เราเจอนะ แล้วก็มีของไทย มีทุเรียนไทย แล้วก็แบบหาของไทยหาซื้อง่าย แบบถ้าเกิดจะไปปรุงอาหารเองเงี้ย แล้วก็ มีเงินเก็บ เออถ้าสมมติว่ามีนายจ้างแบบให้ที่อยู่อาศัยอะเราว่ามีเงินเก็บ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเราใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยมีสติอะเราก็แบบอยากจะใช้เงินอยากจะซื้อมันก็แน่นอนไม่มีเงินเก็บเนาะก็ต้องแบบมีสติมากๆอะที่ว่าเฮ้ยมันอยู่ใกล้ไทยบินแค่แบบบินตรง2 ชั่วโมงครึ่งปะประมาณนั้นอะเออจากมาเก๊าถึงไทยแล้วก็ ห้องน้ำสาธารณะสะอาดมาก แล้วก็มี Wi-Fi บนรถบัสฟรี แล้วก็ไปตามที่ห้างเนี่ยก็มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ แล้วแบบบนรถบัสก็จะมีที่เสียบชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยแบบเสียบ USB อ่ะ แล้วก็เดินทางคือมันเป็นด้วยเมืองที่เล็กอ่ะเราเดินเดินต่อกันได้ มันก็แบบออกกำลังกายไปในตัว แล้วก็ ถ้าเกิดนั่งรถบัสอะ แบบจากที่ทำงานไปแบบสมมุติว่าเราอยู่ฝั่งมาเก๊าอะไรเงี้ย ก็เดินทางประมาณเต็มที่1 ชั่วโมง เออรวมเดินรวมรอรถอะไรเงี้ย คือมันสะดวกมากเพราะว่ารถบัสที่นี่มันไม่ได้จอดทุกป้ายเหมือนบ้านเราไงมันจะแบบ สายนี้จะจอดบางป้ายเท่านั้น แต่มันก็จะมีบางสายที่แบบมันลดระยะทางคือจอดแบบจอดน้อยมาก แบบไม่ได้จอดถี่อ่ะเออก็ทำให้ถึง ปลายทางเร็ว ที่นี่เดินทางไปไหนมาไหนสะดวก คือมันเป็นด้วยเมืองที่เล็กเราก็ทางเดินเท้าเดินดี คือไม่ว่าคุณจะใส่รองเท้าแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรก็ สามารถเดินทางเท้าแบบตามท้องถนนได้ แล้วก็ที่นี่แบบมีแสงสีเสียงมีกิจกรรมเยอะ เดี๋ยวมีดนตรีคอนเสิร์ตบ้าง มันมีกิจกรรมกลางแจ้งให้ทำแล้วก็คนที่นี่จะแบบ กิจกรรมที่เราทำที่เราเห็นนะ เราเห็นแบบ จะแบบเล่นเกมกัน เออจะมีแบบสายออกกำลังกายเลย คือเท่าที่เราเห็นชัดๆอะแล้วก็ที่นี่ปลอดบุหรี่ คือเขาจะมีจุดสูบบุหรี่โดยเฉพาะเลยอะคือเราไม่ต้องกังวลว่าแบบเราเข้าไปร้านอาหารเราเห็นบุหรี่หรืออะไรเงี้ยไม่เลย แล้วก็ที่นี่นะ เวลาแบบจะข้ามถนนข้ามเมื่อไหร่ข้ามตอนไหนข้ามได้เลยเดี๋ยวรถเขาจะจอดให้เราเอง ตามแล้วแต่เหมือนแบบเหมือนเขาให้ความเคารพคนที่แบบเดินเท้ามากกว่า เพราะว่าเหมือนช่วยแบบประหยัดพลังงานอะไรเงี้ยแบบรักโลก แล้วก็ที่นี่นะเวลาจะขึ้นรถบัสหรือว่าจะซื้ออาหารเนี้ยเขาเข้าคิวกันเขาก็แบบรอต่อแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ในร้านอาหารนะเขาพูดแบบไม่ได้พูดเสียงดังโฉงฉางคือจะแบบเหมือนพูดปกติอะเรารู้สึกว่าคนที่นี่แบบมีมารยาทจะเหมือนมีความเป็นญี่ปุ่นเบาๆอะถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ทำงานนะ มันจะมีการแบ่งแบบอย่างเห็นได้ชัดอะถ้าแบบคนพื้นที่เขาก็จะอยู่ในแบบจับกลุ่มของเขาแล้วก็เราเป็นคนต่างชาติเขาก็จะแบบไม่มายุ่งกัน แต่ถ้าเกิดว่าในฐานะที่เราเป็นแขกอะถ้าเขาไม่รู้ว่าเราเป็นพนักงานด้วยกันอะพอเราเป็นแขกปุ๊บเขาจะแบบให้เกียรติกับแขกมากๆเลยอะเออเขาจะแบบปฏิบัติกับเราแบบอย่างดีอะเรารู้สึกว่าคนที่นี่แบบค่อนข้างมีความ hospitality แบบเยอะอะค่อนข้างดีอะเออแบบมีน้ำใจอะ แบบสมมติว่าเปิดประตูเงี้ยเขาก็จะเปิดรอเราแบบให้เราผ่านประตูไปด้วยกันเงี้ยโดยรวมอยู่ที่นี่สุขภาพจิตดีเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบรถตามท้องถนนเงี้ยไม่ได้บีบแตรไล่นะก็จะแบบ เหมือนเป็นเมืองเงียบสงบเรารู้สึกว่าสุขภาพกายก็ดีสุขภาพใจก็ดีแล้วก็คนแก่ที่นี่เขาจะแบบเหมือนเน้นการช่วยเหลือตัวเองคือเขาจะดูแลตัวเองแบบออกกำลังกายถึงแม้ว่ามีอายุเยอะเขายังทำงานอยู่นะแบบมัน50-60เงี้ย คุณป้าๆเขาก็ยังมาทำงานเพื่อแบบไม่ได้เป็นภาระลูกหลานไง เราก็จะเห็นได้ชัดว่าคนที่เป็นแบบพื้นที่จริงๆอ่ะคือเขาแบบไม่ค่อยแบบใช้ของแบรนด์เนมเท่าไหร่เพื่ออวดโชว์อะไรเงี้ยคือเขามองว่าการมีของแบบ high end อย่างเงี้ยมันเป็นแบบเรื่องปกติมากเพราะว่าด้วยฐานเงินเดือนเขาคือเงินเดือนเดือนนึงเขาสามารถซื้อได้แล้วเขาเลยมองว่าการมีของ luxury มันเป็นเรื่องปกติมากเขาก็เลยแบบไม่ค่อยให้ค่าอะไรพวกนั้นกันแต่เขาจะแบบเหมือนอยู่แบบเงียบๆสงบสงบแต่ว่ามันก็แบบเป็นเมืองที่มีสีสันเรารู้สึกว่าเราชอบที่นี่นะเรารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับที่นี่แบบมีความแบบ สงบแล้วก็อุดมสมบูรณ์ดี เรารู้สึกว่าสุขภาพจิตเราดีขึ้นนะอันนี้คือข้อดีเท่าที่เรานึกออกแต่ว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับพี่อีกคนหนึ่งที่เขาแบบการใช้ชีวิตจริงๆไง ที่แบบเช่าบ้านอยู่อะไรเงี้ยมันอาจจะมีมุมมองที่กว้างมากไปกว่านี้ ส่วนในข้อจุดทำใจก็ให้ระวังใจตัวเองสมมติมีเงินเดือนมาเราด้วยความที่เราอยู่ล็อบบี้เราก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยเขาใช้ของใหม่แบบ iPhone 12 ออกมาคือ ถ้าเกิดเราไม่ยับยั้งกิเลสอะหมดได้นะเราจะแบบซื้อตามได้อะด้วยความที่เราทำงานมันอยู่ในห้างเลยไงพร้อมเสียเงินตลอดเวลามีของแบรนด์เนมให้เลือก พร้อมแบบสามารถเสียเงินได้ตลอดเวลา จุดระวังก็คือ ของกินเยอะจะหมดไปกับเรื่องกิน แล้วก็ จุดที่3ก็น่าจะเป็นแบบ การไม่ลองการพนันอะ มันเราว่ามันก็ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบพลั้งเผลอไปเราว่ามันก็ อาจจะเป็นจุดทำใจเหมือนกันนะอาจจะแบบไม่เหลืออะไรเลย คือคนที่นี่ค่อนข้างจะใช้เวลาเล่นเกมมันเยอะไงเหมือนแบบไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่นเกมของเขาไปอาจจะมีผลกับเราได้ว่าเราอาจจะมีความติดเกมไปกับเขาหรือว่าจะเป็นแบบทางสายในสุขภาพทางกีฬากับเขาอย่างเงี้ยเพราะมันเหมือนกับเรา ยังไงอะเราอยู่ในห้องที่คนสูบบุหรี่แต่เราไม่ได้สูบ แต่แน่นอนมันจะมีกลิ่นบุหรี่ติดตัวเรานึกออกใช่ปะนั่นแหละมันก็อยู่ที่ว่าเราจะอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่าไง คือยังไงอะมันก็มี มันอาจจะมีผลกับเรามันอยู่ที่เราเลือกด้วย อยู่ที่แบบใจเรานิ่งพอหรือเปล่าอย่างนั้นนะแต่ของเราเราก็จะหันมาติดเกมแทนแต่หลังๆมันก็คือพยายามแบบเดินมากขึ้นแบบเหมือนออกไปสัมผัสธรรมชาติเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็แบบพยายามให้มัน balance ชีวิตดีอะมีแบบมีการใช้ชีวิต สุขภาพจิตดี แล้วก็รัฐบาลเขาก็ดูแลดี แบบมีเงินแบบอั่งเปาตรุษจีนอะไรเงี้ยมี ให้กับคนพื้นที่ แล้วก็วัคซีนเขาก็มีให้ประชาชนทุกคน ถึงแม้ว่าคนที่ทำงานเป็นแบบแรงงานต่างด้าวก็ได้วัคซีนเหมือนกัน เขาก็มีให้เราเลือก3วัคซีนว่าเราจะเลือกอะไร เราก็ยังไม่ได้ฉีด ตอนนี้นะยังไม่ได้ฉีด แล้วก็ การซื้อยา สามัญประจำบ้านยาแบบยังไงแก้ปวดอะไรเงี้ยมันก็มีนะวิตามินคือหลายๆอย่างมันมีความใกล้เคียงกับไทยมากโดยรวมสุขภาพจิตดีโดยรวมชอบที่นี่แล้วก็ไม่ได้เบื่อ ตอนนี้ก็อยู่มา2 ปีก็ยังไม่เบื่ออะไร ถ้าเกิดอยู่นานกว่านี้เราก็ไม่รู้ไงแต่เราเป็นคนแบบว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองเล็กๆแต่มีทุกอย่างอะเราโอเคไงรู้สึกว่ามันอุดมสมบูรณ์มันเพียงพอแล้วอะคือเราแบบไม่ได้ไปแสวงหาอะไรมากกว่านี้เรารู้สึกว่าเท่านี้มันก็อิ่มเต็มครบอะแบบเรา อยู่ที่มาเก๊านี่เป็นครั้งที่2ที่เรากลับมาครั้งแรกตอนนั้นที่เราได้มาคือเป็นช่วงที่เราแบบ ตกอับมากอะคือแบบไม่มีเงินเว้ยแล้วแบบจะต้องเอาเงินเนี้ย แบบมีความต้องการเงินเพื่อที่จะเป็นเงินก้อนเพื่อให้เราไปทำงานที่แรกที่อาบูดาบีเว้ยแล้วก็แบบมีงานนี้มาแทนพี่คนเก่าเขาแป๊บหนึ่งมันก็ทำให้เราได้มีเงินก้อนนึงเพื่อเป็นเงินขวัญถุงแล้วก็กลับมาครั้งที่2นี่คือมันเป็นช่วงที่แบบชีวิตตกอับเว้ยว่าแบบ ฉันต้องการเริ่มชีวิตใหม่อ่ะคือเป็นช่วงที่แบบติดศูนย์อ่ะอาจจะติดลบเลยก็ได้ที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วก็ได้งานที่นี่มาเสนอคือแบบให้เรากลับมาทำที่นี่ แล้วตอนแรกที่เรามาด้วยมีเงิน ประมาณ 8,000 บาท เราแลกเป็นเงินมาเก๊า เราก็มาที่นี่แล้วเราต้องอยู่เดือนครึ่งเว้ยเพราะว่าเงินเดือนยังไม่เข้าแล้วเราต้องใช้เงิน 2,000 กว่าม็อบเนี่ยอยู่ให้รอดในเดือนครึ่งก่อนที่เงินเดือนจะเข้าคือเป็นช่วงที่แบบ ยากลำบากแต่เรารู้สึกว่าประเทศนี้มันประเทศที่มีบุญคุณกับเราคือเหมือนเป็นจังหวะชีวิตที่เขาเรียกเรามา ให้เรามาทำให้โอกาสเรามาทำเป็นดวงที่จะมาทำตอนช่วงที่เราตกอับจริงๆแล้วแบบเราได้มา ลึกๆแล้วเราก็รู้สึกชอบมากแล้วก็ยังแบบยังรักอยู่รู้สึกว่ามาเก๊ามันคือบ้านของเรา วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ว่า ย้ายมามาเก๊าดีไหมและนี่ก็คือทั้งหมด ของวันนี้แล้วจะเจอใหม่คลิปหน้าจะไปสัมภาษณ์พี่พีซคนที่ ทำงานใช้ชีวิตอยู่จริงๆด้วยอาชีพเชฟ เดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปหน้านะขอบคุณที่มาฟังกันหวังว่าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างเนาะ บ๊ายบาย